ถ้าคุณอยากเข้าไปร่วมกลุ่มที่คุณสนใจ นะครับ แล้วก็อยากจะได้ความเป็นส่วนตัวสูง ก็คือไม่อยากเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว วันนี้ผมจะแนะนำ Line Open Chat นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นที่เขาเปิดตัวเนี่ยเมื่อ สองสาม ปีก่อนเขาใช้ชื่อว่า line Square นะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Open Chat ละ แล้วก็ มีอยู่ใน ไลน์ เลยนะ เมนูนี้อยู่ใน ไลน์ แต่ว่ามันเป็นเมนูย่อยบางคนอาจจะหาไม่เจอนะครับใน line openchat เองเนี่ยก็มีประโยชน์มากมาย ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟัง แล้วก็จะสอนเล่นด้วยครับว่ามันเข้าไปเล่น line openchat อย่างไร สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ก็อย่างที่คือผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่า Open Chat เนี่ยมันมีความปลอดภัยในด้านข้อมูลส่วนตัวสูงนะเพราะว่าคุณสามารถเปลี่ยนรูป โดยที่ว่าไม่ไปไปกระทบกับไลน์ส่วนตัวของคุณนะคุณเปลี่ยนรูปเป็นรูปอื่นก็ได้ คุณเปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออื่นก็ได้นะครับในตอนที่คุณเข้าไปในกลุ่มนั้นๆนะครับ แล้วก็มันก็จะดีตรงที่ว่าในกลุ่มนี้นะครับมันสามารถมีสมาชิกได้ถึง ห้าพัน คนนะครับมันก็จะแบบว่า หลากหลายกว่าที่บอกว่ามันจะเป็นกลุ่มไลน์ปกติ ซึ่งกลุ่มไลน์ปกติบางครั้งมันจะต้องมีการแนะนำต่อต่อกันมา หรือว่าคุณไปอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วค่อยมาตั้งกลุ่มกันครับแต่ว่าทาง Open Chat เนี่ยมันมีทั้งแบบว่ากลุ่มแบบปิด และก็กลุ่มแบบเปิดนะครับที่เจ้าของกลุ่มเขาสามารถตั้งได้ กลุ่มแบบเปิดก็คือทำให้มันเป็นสาธารณะนะใครค้นหาก็ได้ ส่วนกลุ่มแบบปิดเนี่ยก็อาจจะเอาไว้ใช้กับ เฉพาะกลุ่มการทำงาน กลุ่มการเรียน หรือว่ากลุ่มสมาคมอะไรที่บอกว่าต้องให้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะอ่าโอเคแหละ ตอนนี้อธิบายแล้วอาจจะยังงง ผมจะทำให้ดูเลยละกันนะครับ แล้วก็คุณจะได้เข้าไปในกลุ่มแชทที่คุณสนใจในแต่ละเรื่องได้นะครับ พอคุณเข้าไลน์ส่วนตัวมาแล้วนะครับไลน์ของคุณนะฮะให้คุณกดด้านขวาล่างที่เป็นคำว่า wallet นะครับ อ่าเสร็จปุ๊บตรง wallet เนี่ยมันก็จะมี ด้านล่างๆฮะ อ่า ด้านล่างๆเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีคำว่า Open Chat นะครับอยู่ที่ด้านซ้ายอันที่เท่าไหร่อันที่หกนะฮะซึ่ง ก่อนหน้าเนี่ย ไลน์เขาใช้คำว่า line square นะครับเมื่อ ช่วงออกมาใหม่ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็น Open Chat แล้วก็ จะอยู่ ในแอป ไลน์ ที่เราใช้กันเลยนะครับซึ่งผมก็พูดเผื่อไว้ก่อนนะบางทีมันอาจจะย้ายตำแหน่งไปไปมาคุณก็มาดูเองก็แล้วกันว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับแต่ตัวนี้มันอยู่ตรงนี้ก็กดเข้าไปเลยนะครับ Open Chat อ่าพอ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ กลุ่มพวกเนี้ยฮะ พูดง่ายๆก็คือมันจะดีกว่ากลุ่ม ไลน์ ที่คนตั้งขึ้นมาจริงๆนะครับในหน้าแชทปกติ เพราะว่าอันนั้นก็คือบางคนเขาจะคือกลุ่มมันสามารถดีดกันออกไปลบชื่อกันออกไปได้ง่ายๆนะฮะแล้วก็ส่วนตัวตรงที่ว่าเราเข้าไปแล้วเขาก็จะเห็นรูปโปรไฟล์ของเรา แล้วก็เขาก็จะเห็นพวกชื่อโปรไฟล์ของเราด้วยมันไม่ค่อยส่วนตัวนะครับแต่ว่าใน OpenChat เนี่ยเราเปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรที่ใช้เฉพาะ OpenChat ได้เลยนะครับทีนี้พอคุณเข้ามาปุ๊บเห็นไหมมันจะมี Category ตรงนี้นะครับที่จะเป็นประเภทของกลุ่ม Line OpenChat นะครับซึ่งเนี่ยพอคุณกดมาปุ๊บมันก็เลือกได้เยอะแยะมากมายนะครับพอไปข้างล่างๆมันก็จะมี Editor's Pick ก็คือหมายถึงว่าที่ Line เขาแนะนำนะครับว่าเออมีคนติดตามนะมีอะไรที่น่าน่าสนใจอะไรพวกนี้นะครับถ้าลงมาข้างล่างข้างล่างอีกก็จะเป็นอันที่แบบว่ากลุ่ม Open Chat ที่เพิ่งตั้งขึ้นใหม่ นะครับคุณจะกด see all ไปเพื่อดูกลุ่มที่ที่เพิ่งตั้งขึ้นใหม่ทั้งหมดก็ได้นะครับอ่านี่กลับมาหน้าเดิมอันนี้ก็คือเป็นที่เป็น trending นะครับ trending ก็คือที่มัน คนกำลัง เข้าไปเป็น member เยอะๆอะไรพวกนี้นะครับแต่ในวันนี้ผมยังไม่สอนการสร้างกลุ่ม Open Chat นะผมจะสอนการเข้าไปร่วมกลุ่มก่อนละกันนะครับไม่งั้นคลิปจะยาวเดี๋ยวไอการสร้างกลุ่ม Open Chat เดี๋ยวผมเอาไว้ในตอนหน้าก็แล้วกันนะครับทีนี้สมมุติว่าผมกลุ่มอะไรดีสมมุติผมเอากลุ่ม ตกงานขอบ่นหน่อยละกัน <laughs> กลุ่มที่ห้าเนี่ยตกงานขอบ่นหน่อยถ้าผมจะเข้าไปผมก็กดเข้าไป นะพอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเขาจะบอกเลยมีหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า member ก็คือมีแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคนอยู่นะตรงเนี้ยนะครับแล้วก็มีหกโน้ตแล้วก็สองแชท นะครับไอ้โน้ตเนี่ยก็ก็ธรรมดาคุณก็เข้าใจ member คุณเข้าใจแต่ว่าสองแชทเนี่ยคุณอาจจะไม่เข้าใจไอ้สองแชทเนี่ยหมายความว่าใน Open Chat ตกงานขอบ่นหน่อยเนี่ยมันจะมีกลุ่มแชทย่อยอยู่ในนี้อีกนะครับซึ่งเดี๋ยวสามารถเลือกได้นะครับทีนี้ถ้าเกิดคุณไปดูตัวจุดๆด้านบนขวาบนนะพอคุณกดเข้าไปปุ๊บไอ้นี้มันจะเกี่ยวกับการแจ้งว่ากลุ่มนี้ไม่ดีกลุ่มนี้เป็นสแปมกลุ่มนี้อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าไม่ต้องไปยุ่งมันไม่ต้องกดไปถ้ากลุ่มนี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ทีเนี้ย ด้านล่างที่มีรายละเอียดนะครับคุณจะกด ตัวลูกศรเพิ่มก็ได้ถ้าเกิดว่าเขามีรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรนะแต่อันนี้ไม่มีนะเขาเขาสั้นๆง่ายๆอย่างนี้นะครับทีเนี้ยคุณจะกด ร่วมกลุ่มนี้คุณก็กดจอยไปเลยอ่าพอกดกดจอยเห็นไหมมันจะมีกลุ่มย่อยสองอัน อ่ากลุ่มย่อยสองอันซึ่งเอ่อเดี๋ยวผมค่อยมาสอนนะว่าถ้าเกิดคุณตั้ง Open Chat ของคุณเองคุณจะสามารถ ทำกลุ่มย่อยข้างในได้กี่แชทนะครับอันเนี้ยแหละที่มันจะแตกต่างจากทางกลุ่มทาง Facebook นะครับกลุ่มทาง Facebook เนี่ยมันจะไม่สามารถ มาแชทย่อยอย่างนี้ได้ในปัจจุบันนะซึ่งเดี๋ยว อีกหน่อย มันก็จะปรับปรุงกันแหละ ก็มันแล้วแต่ว่า Facebook เขาจะปรับยังไง แต่ว่าตอนนี้ ไลน์ จะจะแชทกันได้ ส่วนทาง Facebook กลุ่ม Facebook เนี่ยมันจะไปแชทกันไม่ได้ มันจะต้องโพสต์แล้วก็คอมเมนต์เอา ถูกไหมฮะ อ่า โอเค ทีนี้เนี่ย อันเนี้ยคุณก็เลือกได้เลยว่าคุณจะเข้ากลุ่มไหน หรือว่าคุณจะเข้าทั้งสองกลุ่มก็ได้นะครับ ซึ่งเวลาที่คุณกดเข้าร่วมไปปุ๊บนะ มันก็จะเหมือนกับกลุ่ม ไลน์ ปกติละ เดี๋ยวมันจะเข้าไปในหน้ากลุ่มที่เป็นแชทในหน้า ไลน์ ปกติของคุณอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน สมมติว่าผมเข้ากลุ่มแลกเอาเอาเอาแลกเปลี่ยนงานดีตลาดแรงงานก่อนละกันนะ ผมกดเข้าไปปุ๊บอ่าเขาบอกว่าเนี่ยคุณจะสามารถเอ่อมีเขาเรียกว่าอะไร มีความเป็นส่วนตัวได้ คุณจะใช้ชื่ออะไรก็ได้ สมมติว่าผมใส่ชื่อ เอ บี ซี แล้วกันนะครับ แล้วก็ผมจะเอารูปใหม่ ผมก็เลือกรูปใหม่เลย คืออันนี้จะไม่เกี่ยวกับไลน์ปกติของคุณนะ ไลน์ปกติของคุณก็จะเป็นไลน์ปกติไปนะครับสมมติว่าผมจะเอารูปพวกนี้ก็ได้หมดอะนะก็จะเลือกรูปพวกนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะเปลี่ยนรูปโดยตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็กดตัวรูปถ่ายนะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกเห็นไหมว่าจะเอาจากจากถ่ายกล้องใหม่ตอนนี้เลยสมมติว่าผมจะถ่ายตอนนี้เลยนะถ่ายคอมผมอ่าเอาอันนี้รูปผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมมติว่าเปลี่ยนกล้องนะฮะสมมติว่าผมถ่ายคอมผมก็ได้แล้วแต่ไงนะฮะผมถ่ายไปปุ๊บแล้วผมก็จะเอารูปนี้เลยก็ได้นะครับอ่าแค่นี้นะแล้วก็ชื่อก็เปลี่ยนรูปก็เปลี่ยนเห็นไหมมันก็ส่วนตัวมากๆนะครับแล้วก็ไปกดขวาบนครับคำว่าจอยอ่ากดจอยไปปุ๊บเห็นไหมก็เข้ามาแล้วนะมันก็จะเหมือนกลุ่มแชททั่วไปแต่ว่ามันดีกว่ากลุ่มไลน์ปกติที่ที่เราเคยตั้งๆกันก็คือเราเข้ามาปุ๊บเราสามารถดูประวัติก่อนหน้านี้ที่เขาคุยกันได้นะครับถ้าเป็นกลุ่มไลน์ปกติก็คือเราจะไม่เห็นอดีตที่เคยคุยกันไว้ถูกไหมเราจะไม่เห็นอดีตเลยนะครับเนี่ยอันเนี้ยแล้วคุณก็จะคุยกันคุยกันได้ปกติเอากดที่ด้านขวาบนก่อนนะฮะกดที่ขวาบนก่อนขวาบนเนี่ยนะฮะมันจะมีโน้ตของกลุ่มอีเวนต์ของกลุ่มนะครับลิงก์ของกลุ่มไฟล์ของกลุ่มแชทของกลุ่มนะอย่างเช่นสมมติว่าไปกดที่แชทของกลุ่มนะครับมันก็จะมีให้เลือกนั่นแหละสองอันเหมือนเดิมว่าคุณจะเข้าแชทอันไหนเพิ่มนะครับถ้าเกิดเป็น setting ด้านล่างสุดนะครับก็คือคุณก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อได้อีกอะนะเปลี่ยนชื่อได้อีกแล้วก็คุณจะเปลี่ยนแชท wallpaper ของคุณให้เป็นแชทของคุณเอง wallpaper ของคุณเองที่ไม่เกี่ยวกับกลุ่มนะพวกนี้ฮะหรือว่าคุณจะออกจากกลุ่มก็โดยกด leave open chat ตรงนี้ก็ออกจากกลุ่มไปได้เลยนะครับทีนี้นะครับที่สำคัญมันจะอยู่ตรงนี้เจ้าของกลุ่มปกติแล้วนะครับเขาจะมีโน้ตหรือว่ามีอีเวนต์มีลิงก์นี่แหละที่คุณต้องดูนะคุณกดที่โน้ตไปกดโน้ตไปปุ๊บนะครับเนี่ยเจ้าของกลุ่มนะครับที่ที่จริง ทางเจ้าของกลุ่มเขาสามารถตั้งได้ว่าเจ้าของกลุ่มโพสต์ได้เองหรือว่า สมาชิกสมาชิกก็โพสต์ได้อย่างสมมติว่าอย่างตรงตรงเนี้ยตอนนี้ผมยังไม่รู้นะอันนี้คือโพสต์ที่เป็นของกลุ่มแรกเป็นของกลุ่มอะไรที่ชื่อตอนแรกที่ผมเข้ามาเนี่ยผมก็จำไม่ได้ที่เกี่ยวกับตกงานนะเออที่เกี่ยวกับตกงานนะอย่างตอนนี้ถ้าเกิดผมจะโพสต์ในกลุ่ม นะผมก็กดขวาล่าง กดขวาล่างแล้วก็ผมก็ write แล้วก็โพสต์ได้เลยอ๋อแสดงว่านี่เขาอนุญาตนะครับที่จริงมันจะจะตั้งไว้ไม่ให้สมาชิกกลุ่มโพสต์ก็ได้นะครับจะเอาเฉพาะเจ้าของกลุ่มโพสต์ก็ได้นะครับทีนี้คุณก็ไปดูด้านบนนะมีโน้ตมี photo มีลิงก์มีไฟล์พวกนี้นะฮะทีนี้ผมกากบาทออกนะครับทีนี้ถ้าเกิดคุณไปดูอีเวนต์นะครับก็คือ บางทีเจ้าของกลุ่มเขาไปตั้ง อีเวนต์ไว้นะครับบางทีมันเป็นเหมือนแบบเเป็นกลุ่มแฟนคลับของใครหรือว่าเป็นกลุ่มการทำงานที่จะไป มีอีเวนต์หรือว่าต้องไปทำอะไรประชุมอะไรนะก็ตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ นะฮะซึ่งคุณก็ดูได้ไงทีนี้เนี่ยจะ leave ออกจากกลุ่มตรงนี้ขวาบนนั้นก็ได้นะครับก็จะออกจากกลุ่มก็ได้ ทีเนี้ยด้านซ้ายบนนั้นคุณจะกด mute นะครับที่แปลว่าเบาเอ่อคือปิดเสียงก็ได้ปุ๊บ นะฮะกดปิดเสียงมันก็จะไม่ไปกวนคุณเวลาที่คนคุยแชทกันมาเพราะว่ากลุ่มใน Line Open Chat เนี่ยมันมีได้สูงสุดถึง ห้าพัน คนนะ โอ้บางกลุ่มเนี่ยแค่แค่ระดับแค่ สอง สามร้อย สี่ร้อย นะคุยกันทั้งวันแล้วแล้วถ้าเกิดกลุ่มที่แบบเป็นหลักพันนะไม่ต้องโอ้โหแบบ คุยกันทุกวินาทีอะนะให้ mute ไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเอ้ยกลุ่มมันมีน้อยฉันอยากจะรู้ข่าวสารตลอดก็กดคืนไปนะครับคุณจะไปดู member ก็ได้ก็คือสมาชิกของกลุ่มแต่ปกติสมาชิกของกลุ่มส่วนใหญ่เขาก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหัวมามากันหมดแล้วอะนะฮะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยบางคนก็ใช้รูป รูปอะไรไม่รู้นะฮะรูปที่เป็นตัวแทนของตัวเองนะครับ อ่าทีเนี้ยถ้ากลุ่มเนี่ยคุณคิดว่าเพื่อนของคุณจะชอบคุณอยากจะเอาให้เข้ามาด้วยนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มทำงานแล้วคุณจะชวนเข้ามาง่ายๆเนี่ยคุณก็กด invite ก็คือเชื้อเชิญ นะอ่ากด invite ตัวนี้แล้วก็ คุณจะด้านซ้ายล่างอ่ะ invite friend นะครับ invite friend ที่อยู่ในที่เป็นเพื่อนของ ไลน์ ของคุณอ่าตรงเนี้ยอ่าตรงเนี้ยคุณก็ไปไล่คลิกไปเลยว่าคุณจะเพิ่มใครบ้างนะครับอ่า invite friend ในใน ไลน์ ส่วนตัวของคุณนะครับหรือว่าคุณจะ copy link นะครับแล้วก็ตอนเนี้ยมัน copy แล้วนะคุณก็เอาไปวาง ที่ไหนก็ได้จะวางใน ไลน์ จะไปวางใน Facebook จะวางที่ไหนก็ได้หมดนะครับหรือว่าคุณจะกดแชร์ลิงก์ อ่ากดแชร์ลิงก์แล้วก็ไปแชร์ที่อื่นๆก็ได้นะ copy กับแชร์ก็เกือบจะเหมือนกันหรือว่าคุณจะแชร์ คิว อาร์ code ด้านขวาล่าง นะครับกดแชร์ คิว อาร์ code ไปที่อื่นๆก็ได้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะแชร์ไปแพลตฟอร์มไหนจะแชร์ไป Facebook จะแชร์ไป ส่งไปข้อความไปหาเพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าคุณจะแคปหน้าจอนี้เพื่อที่ให้คนสแกนเข้ามาใน Line Open Chat ของคุณก็ได้หมดนะครับอ่าเนี่ยครับก็คือง่ายๆนะครับในการเข้าร่วม Line Open Chat นะครับทีเนี้ย ผมอธิบายตรงนี้แล้วผมจะกดซ้ายบนนะ แล้วก็ผมจะกดซ้ายบนอีกทีว่าที่จริงแล้ว Line Open Chat สุดท้ายมันไปอยู่ตรงไหนนะครับทีนี้ให้สังเกตว่าตรงนี้เป็นหน้าแชทของ Line ส่วนตัวของผมนะครับผมจะ ค่อยๆลงมาข้างล่างนะฮะพอดีอันนี้มันเป็นแชทที่ปักหมุดไว้มันเลยอยู่ข้างบน นะครับ ทีเนี้ยมันก็จะมีนี่ไง เดี๋ยวผมเอาไปไว้เนี่ยเห็นไหม มันจะมี ตรงเนี้ยครับที่เขียนว่าแลกเปลี่ยนงานดีตลาดแรงงานเห็นไหมอ่าแล้วมันจะมีตรงเนี้ยตรงรูปโลโก้มันจะมีสัญลักษณ์ของ Open Chat ที่เป็นสีเขียวๆตรงโลโก้โปรไฟล์เขานะอ่าพอคุณกดเข้าไป คุณก็จะเข้าไป ในตรงนี้แล้วนะครับทีนี้ผมเสริมนิดนึงสมมติว่าผมในกลุ่มนี้เขามีแชทย่อยสองอันใช่ไหมผมกดขวาบนนะ แล้วผมกดที่แชทนี่อีกครั้งหนึ่ง นะครับอ่าอันนี้ผมเข้าร่วมแต่กลุ่มแลกเปลี่ยนงานดีแต่ทีนี้ผมจะเข้าเข้าเข้ากลุ่มแชทที่เป็นตกงานขอบ่นหน่อยเนี่ยผมกดเข้าไปด้วย อ่ากดเข้าไปปุ๊บ ทีนี้ผมไปด้านซ้ายบนนะครับเพื่อออกไปทีนี้ให้สังเกตฮะเห็นไหมตอนนี้ผมจะมีกลุ่มที่เป็นแลกเปลี่ยนงานดีตลาดแรงงานกับตกงานขอบ่นหน่อย ในหน้าแชทปกติของผมแล้วเห็นไหมอ่าหนึ่งกับสองอันนั้นนะฮะอ่าเวลาเข้าไปมันก็จะเป็นห้องแชทอันนั้นไปเลยนะครับอ่าแค่นี้แหละนะฮะคุณก็เข้าไปร่วมกลุ่ม Open Chat ได้แล้วนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาสอนว่าถ้าคุณจะตั้ง กลุ่ม Open Chat ให้คนเข้ามาร่วมจะต้องทำยังไงนะครับเผื่อว่าคุณมีเรื่องการงาน ที่จะต้องคุยกันหรือว่าอาจจะเป็นแบบกลุ่มเพื่อนกลุ่มครอบครัวหรือว่าอะไรก็ตามนะครับเพราะว่า Open Chat เนี่ยมันจะดีกว่ากลุ่ม ไลน์ ปกตินะครับก็อย่างที่บอกก็คือมันดูประวัติอันเก่าๆได้มันมีโน้ตมีอะไรนะครับแล้วก็ สามารถเพิ่มแชทเนี่ยได้ถึง ห้าพัน คนนั่นเองนะครับอันนี้คือความสามารถที่แตกต่างจากกลุ่ม ไลน์ ปกตินะครับ อ่าเป็นไงฮะดูแล้วน่าสนุกไหมนะคุณลองเข้าไปดูนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากเตือนก็คืออะไรรู้ไหมฮะโอ้โหเวลาเนี่ยแหละครับเวลามันอยู่ในกลุ่มนะฮะคุณจะเสียเวลามากๆนะเออเพราะอะไรมันสนุกไงยิ่งสมมติว่าคุณชอบแบบว่าดาราเกาหลีนะเออดาราจีนนะหรือว่าชอบสัตว์เลี้ยงชอบเที่ยวชอบอะไรโอ้โห มันดูแล้วแบบว่ามันเป็นฉันเลยนี่นะแล้วก็แชทกันทั้งวันคุยกันสนุกนะฮะ ระวังถ้าคุณเรียนอยู่คุณก็จะแบบว่าไม่ค่อยได้เรียนแล้วนะไม่ค่อยได้เรียนหนังสือมัวแต่มานั่งแชทถ้าทำงานอยู่ก็จะแบบไม่มีอารมณ์ทำงานมันสนุกเหลือเกินนะครับก็ต้องเตือนไว้เตือนไว้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับอันนี้ผมสอนว่าคุณเข้าไปกลุ่มแชทยังไงแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกว่าคุณตั้งกลุ่มแชทยังไงคุณจะเอาไปใช้ว่าแบบว่าคุณเป็นหัวหน้ากลุ่มคุณเป็นประธานกลุ่มหรือว่าคุณ ตั้งมาเพื่อคุณจะขายของหรือตั้งมาเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับด้วยจุดประสงค์อะไรก็แล้วแต่ นะเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาสอนแบบว่าละเอียดแบบยิบยิบเลยฮะ <laughs> ยังไงก็กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก็แล้วกันนะครับเพราะนอกจากผมจะมีคลิปอย่างนี้แล้วผมยังมีโอ้โหวิธีขายของออนไลน์วิธีหาเงินออนไลน์นะครับวิธีพัฒนาตัวเองวิธีสั่งของจากจีนวิธีบุกตลาดจีนโอ้พูดตรงนี้ไม่หมดผมมีคลิปเยอะมากตอนนี้ก็ ประมาณเกือบเจ็ดร้อยคลิปแล้วในช่องของผมนั้นผมก็จะมีคลิปทุกๆวันนะกดกระดิ่งไว้อย่างที่ผมบอกนะครับอ่าสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืม ดับเบิลยู บี แอล ของผม อ่ามันคืออะไรฮะ ย่อมาจากวรัทภพ Business Learning ครับเป็นสถาบันการเรียนรู้การทำธุรกิจของผมเองนะครับอย่าเพิ่งตกใจคำว่าธุรกิจนะครับเมื่อไหร่คุณหาเงินไม่ว่าคุณจะหาเงินแบบมีเงินไม่มีเงินเริ่มต้นจากศูนย์อะไรก็แล้วแต่ ทำคนเดียวหาเงินด้วยตัวคนเดียวผมถือว่าเป็นธุรกิจทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันมีการซื้อมาขายไปแล้วคุณต้องจดบัญชีจดอะไรบ้างนะครับมันต้องมีการวางแผนว่าคุณจะขายอย่างไรพวกนี้เป็นธุรกิจทั้งนั้นเพียงแต่ว่ามันเล็กหรือมันใหญ่เท่านั้นเองนะครับทีนี้ ดับเบิลยู บี แอล จะช่วยทำให้คุณหาเงินได้มากขึ้นทำยอดขายได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วสามารถทำให้ธุรกิจหรือว่าการหาเงินของคุณเติบโตได้แบบมั่นคงต่อไปเรื่อยๆกับอนาคตที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วอย่างนี้นะยังไงถ้าสนใจ ดับเบิลยู บี แอล นะครับก็สามารถแอดไลน์แอดวรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามได้นะครับซึ่ง ดับเบิลยู บี แอล มีทั้งกลุ่มเรียนฟรีและก็คอร์สพิเศษที่เป็นเคล็ดลับต่างๆเยอะแยะมากมาย แอดไลน์ไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ